เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้คุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเรามีแขกรับเชิญนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับอีกแค่สามตอนสุดท้ายเท่านั้นสำหรับเมียจำเป็นเข้มข้นมากๆวันนี้พระนางนะฮะโตมรกับตะวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ไม้กับพายนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ะ
คือออกอากาศไปสิบสองตอน
อ่า
เข้มข้นมากเอาเอากระแสตอบรับก่อนเป็นยังไงบ้างฝั่งของไม้
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่พอใจกับพฤติกรรมของตัวพระเอกสักเท่าไหร่นะครับ
กับโตมรใช่
ค่ะ
ใช่ครับผม
ไหมฮะ อืม
ก็ก็ต้องยอมรับว่าพระเอกก็มีความที่ อ่าใช้คำว่างี่เง่าได้ไหมอยู่อยู่มากนะครับผมก็
เออ
อ่าอ่า
ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับคนก็จะอินกับตรงนั้นครับ
ใช่ต่อว่าโตมรกันเยอะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วกับตะวันล่ะครับกระแสตอบรับ
กับตะวันก็จะเป็นแบบว่าน่าสงสารแบบ
อื
อืม
ว่าโดนมีแต่คนรังแกอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกดีใจที่ว่าเราก็ทำ
ม อืม
comedy ได้ทำดราม่าก็ได้ด้วยนะคะต้องขอบคุณทุก
อืม
ค่ะ
คนที่ติดตามนะคะ
ค่ะต้องบอกกระแสดีมาก
ครับ อืม
อีกสามตอนสุดท้ายจะจบแล้วหลายคนบอกไม่อยากให้จบเลยเพราะติด
ติดอยู่ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะตอนหลังๆเนี่ยไอ้ที่กระท่อมเนี่ย
ครับผม
โตมอนกับตะวันเนี่ย คือคือมันยังไงฮะมันเราจะได้เห็นถึงความกุ๊กกิ๊กของทั้งคู่ฉากน่ารักน่ารัก
ฉากน่ารักน่ารัก ค่ะ
ก็จริงๆจริงๆเป็นเป็นซีนที่ผ่านมาแล้วเนาะก็
ครับ
ก็เป็นการที่เขาต้องการพยายามจะปกป้องนางเอกด้วยวิธีแบบโตมอนที่
อืมอืม
ที่อาจจะผิดๆแต่ก็ก็พยายามทำนะครับผมแล้วก็ เอ่อสิ่งที่ออกมาก็จะเป็นช่วงเวลาเหมือนไปพักร้อนของคู่แต่งงานอะไรอย่างนี้ก็จะมีซีนน่ารักน่ารักอยู่
อืม
อ่า
ครับ
อืม
ช่วงถ่ายซีนน่ารักน่ารักนี่ฝั่งตะวันเป็นยังไงบ้างคะน้องพาย
โอ้ย happy ค่ะ
happy
ค่ะ
คือคือเพราะว่าด้วยด้วยละครมันจะมี part ดราม่าที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เยอะใช่ค่ะคือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบตัวละครได้ผ่อนคลายบ้างก็เลยรู้สึกว่า
หนักมาอยู่แล้ว
ค่ะ
เออเวลาถ่ายเราก็สนุกค่ะ
เออน้องไพค่ะ
คือในสคริปต์ อ่าเชิญเชิญเชิญทางไม้ก่อน
ไม่จะถามน้องว่ารู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่านี่น่าจะเป็นเต็มตัวครั้งแรกสำหรับบทนางเอกใช่ไหม
อืม
ใช่
ก่อนหน้านี้เราจะภาพจำของน้องนี่คือกรงกรรม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างกับบทนี้แล้วก็ทำงานกับพี่ไม้ด้วย
โอ้ยต้องบอกว่าสุดๆไปเลยค่ะ คือได้ทำทั้งดราม่าได้ทำทั้ง
ค่ะ
comedy แล้วก็ได้มาเจอนักแสดงที่เก่งอย่างพี่ไม้ด้วย
อืม
แล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกท่านในละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่า เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจค่ะ
อืม
ก็ต้องชื่นชมน้องไม้นะ เก่งมาก เพราะทำให้คนดูอิน ยิ่งไปคู่กับพี่ไม้นี่โห มันเหมาะกันมาก
คราวที่แล้วที่มาไม้บอกโอ้โหไม้นี่แบบสอนเต็มที่
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
แนะนำเต็มที่ <laughs> แต่ทีนี้ในสคริปต์เขาให้ถามอีตอนที่ตะวันไปแอบดูโตมอนอาบน้ำอ่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เออคือความรู้สึกของนักแสดงนะช่วงเวลานั้นที่ได้ไปแอบดูแอบดูไม้อาบน้ำไหนเล่าเล่าบรรยากาศของฉากนั้นให้ฟังสักนิดหนึ่ง
คือฉากนั้นก็พี่ไม้ต้องอาบน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวตัวตะวันเนี่ยต้องออกมาดูตรงระเบียง แล้วทีเนี้ยสิ่งที่ตลกก็คือว่าทีมงานมาดูเยอะมาก
<laughs> ไม่ใช่เราแอบดูคนเดียว
คือ ไม่ใช่คืออยู่ดีๆทีมงานทุกคนก็มารวมตัวกันตรงน้ำตกค่ะ แล้วก็มายืนดูกันเต็มไปหมดเลยสงสารพี่ไม้เขินแย่เลย
อ๋อทีมงานที่ว่าคือช่างแต่งหน้าช่างทำผมอะไรทุก
ใช่
พีอาร์
คน
ที่ยืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ยืนอยู่ตรงนี้ทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วเออเขินไหม
เขินไหมคุณไม้
เอ่อก็ถอดเสื้อมาหลายเรื่องเรื่องนี้ก็ก็คงเป็นเรื่องที่เขินที่สุดแล้วครับ
อืมทำไมทำไม
คนคนดูเยอะจริงๆครับ
คนดูเยอะมากคนดูเยอะมากจริงๆค่ะ
คนดูสดนะเวลานั้นใช่ไหมฮะเออ่แต่ว่าก็ถือเป็นอีกฉากหนึ่งที่คนพูดถึงนะ
ใช่ค่ะใช
ค่ะ
ครับอ่ะมาถึงตอนนี้ ลูกในท้องของตะวัน
อ่า
ตัวโตมอนรู้แล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ในเรื่องเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นลูกของโตมอน
รู้แล้วครับ
ใช่ค่ะ
เออหลังจากนี้ความรู้สึกของโตมอนกับการดำเนินเรื่องราวอีกสามตอนสุดท้าย เขาท้องลูกของเรา
อ่า อย่างที่บอกนะครับโตมรงี่เง่าครับ
อ่า
ก็แต่ว่าก็รอดูกันว่าเขาจะเรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเองเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
อืม
อืมคือเราจะได้เห็น ในสามตอนสุดท้าย
ว่าเขาจะเรียนรู้ไหมได้รับผลกรรมอะไรแต่ละตัวละครแต่ละตัวก็จะ
อืม
มาเอ่อเป็นเรื่องราวต่างๆกันครับ
ทั้งตัวดีตัวร้ายทั้งหมดเลย
ค่ะเพราะว่าหลายคนก็ถามถึงไอ้บัตรเยอะคนที่ร้ายมากๆทำไว้กับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
คือเห็นตัวอย่างตอนต่อไปบ้างแล้วเนี่ยกรรมมันจะตามสนองใช่ไหมจะได้เห็นกันในสามตอนสุดท้ายนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกจากเฉลยที่จะปลดล็อกในสามตอนสุดท้ายฉากน่ารักน่ารักก็ยังจะมีให้ดูไหมคะ
ก็ต้องมีเนาะก็ต้องมีใช่เพราะว่ามันก็
ก็มีครับมีมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
จะเป็นจุดที่เอ่อทั้งสองตัวละครนี้ก็จะพยายามเข้าใจกันมากขึ้นเปิดใจให้กันมากขึ้นค่ะก็ต้องรอติดตามว่าอะไรจะทำให้เขาเข้าใจกัน
อืม
โสพิษล่ะโสพิษเพื่อนสนิทของเรา
ค่ะ
มันจะมีมันจะมีอะไรในมุมของโสพิษให้ได้เห็นกันไหม
เป็นเพื่อนสนิท โสภิตก็คือจริงๆเขาก็มีสิ่งที่เขาทำไว้เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความน่าสงสารและและความถูกกระทำของเขาเองด้วยคือเขาก็จะพบกับบทสรุปของตัวเขาเองด้วยคือโสภิตเนี่ยต้องบอกเลยว่าพีคมากต้องรอติดตามค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
สามตอนสุดท้ายเราจะได้เห็นแบบยิงกันเผากระท่อมอะไรอะไรพวกนี้ไหมฮะ
อ่ายิงอาจจะไม่ค่อยมีครับแต่จะเป็นเผาซะเยอะครับ
อืม
จะมีฉากเผาให้ได้เห็นให้ได้ลุ้นกัน
ใช่ครับ
เอออืม
นะครับ อืม
<laughs> ชอบมากเลยอะวิถีโตมอน ใช้คำนี้ได้เลยนะวิถีโตมอนอ้าวไหนๆน้องๆทั้งสองคนมาแล้วไม่ถามคำถามนี้คงไม่ได้
ใช่
ครับ
คือก็ต้องยอมรับว่าตัวเรื่องเนี่ยมันก็มีกระแสพอสมควรกดดันมาที่เราสองคนในฐานะนักแสดงยังไงบ้างคะรับมือยังไงบ้าง
อืม อืม
อืม
<laughs> อ่าผมก่อนแล้วกันจริงๆผมต้องต้องขอโทษ ในฐานะนักแสดงที่รับบทเป็นโตมอนนะครับที่ที่พฤติกรรมบางอย่างของโตมอนมันอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของบางคนหรือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับสังคมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเราในฐานะนักแสดงก็พยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
อืม
ก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวละครเหล่านี้เอาไว้เป็นบทเรียนว่าอย่าทำซ้ำแล้วกันครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่เอาตัวละครเป็นแบบอย่างว่าคนแบบนี้คือคนไม่ดีและอย่าทำตามใช่ไหมคะ
ซึ่งในสามตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เห็นบทสรุป
ใช่ค่ะ
ของแต่ละตัวละคร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พฤติกรรมที่ทำอะไรไว้ในก่อนหน้า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ในสามตอนนี้จะได้เห็นบทสรุปกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะน้องพาย
ก็จริงๆก็เหมือนกับพี่ไม้ค่ะคือก็ต้องบอกว่าคือ แต่ละตัวละครในเรื่องนี้มัน มันมีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยสำหรับสำหรับคนทุกคนคือแม้แต่ตัวพระเอกนางเอกเองมันก็เป็นการกระทำที่จริงๆมันไม่ไม่ควรจะทำด้วยซ้ำเลยค่ะก็คือต้องบอกว่าเราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่เราจะถ่ายทอดตัวละครเหล่านี้ออกไป
ครับ
เพื่อเป็น
อืม
ตัวอย่างกับคุณผู้ชมทุกคนค่ะ ก็ต้อง
อืม
ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ทุกคำติชม แล้วก็รับฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฝากละครหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากให้ ติดตามชมเมียเมียจำเป็นนะครับผมไปจนถึงตอนจบเพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยต้องรับผลกรรมผลกรรมจากการกระทำของตัวเองยังไงบ้างครับผมก็
อืม
ก็ อ่าฮะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะเมียจำเป็นค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เสนอเป็นตอนจบแล้วค่ะ หลังข่าวภาคค่ำเจอกันนะคะ
ครับ คร
ค่ะ ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะค
ับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณ
นะครับ
ครับ
ค่ะ